รูทีนละคร รักสลับลาย ช่องวัน 31 ออกอากาศ 26-27 มีนาคม 68 ตอน 3 ออกอากาศวันพุธที่วันที่ 26 มีนาคม 2568 เวลา 20:30 น.ทางช่องวัน 31 เค้กมีปากเสียงกับครีมเค้กปุ๊กลุกฝนทิพย์โกรธมากที่ครีม ปุ๊กลุกฝนทิพย์น้องสาวของเธอไม่รักษาสัญญาที่ให้ไว้แอบไปเจอกับตุล มิวสุภสิทธิ์ทั้งที่เค้กสั่งห้ามไว้เพราะกลัวว่าตุลจะจับโป๊แผนการสลับตัวได้ทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงกัน ในระหว่างนั้นเค้กที่กำลังโกรธได้ยอมรับต่อหน้าครีมว่าเธอชอบตุลและตั้งใจจะจีบตุลให้ได้ ตอน 4 ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่วันที่ 27 มีนาคม 2568 เวลา 20:30 น.ทางช่องวัน 31 เค้กตกอยู่ในอันตราย เค้กปุ๊กลุกฝนทิพย์บังเอิญพบหลักฐานบางอย่างเกี่ยวกับการทุจริตในบริษัทดรีมเมอร์จนทำให้เธอต้องตกอยู่ในอันตราย ถูกคนร้ายตามไล่ล่า ในขณะเดียวกันบริษัทก็กำลังวุ่นวายกับการเผยโฉมคอลเลกชันสปริงซัมเมอร์ในงานแฟชั่นโชว์ที่กำลังจะถูกจัดขึ้น มินตรา ลิลลี่พันธิลา ดีไซเนอร์ในทีมจึงเสนอตัวกับตุล มิวสุภสิทธิ์ ขอดูแลโปรเจกต์นี้ต่อจากเค้ก ครีม ปุ๊กลุกฝนทิพย์ ดีไซเนอร์เสื้อผ้าสาว plus size หนักเฉียด 100 ที่ฝันอยากเป็นดีไซเนอร์ระดับโลก จนวันหนึ่งความฝันของครีมก็ใกล้เป็นจริง เมื่อเธอได้ร่วมบิ๊กโปรเจกต์ที่จะเป็นใบเบิกทางให้ก้าวขึ้นสู่การเป็นดีไซเนอร์ บนรันเวย์แฟชั่นวีคปัญหาก็คือเธอต้องร่วมงานกับตุล มิวสุภสิทธิ์ รักแรกสมัยมัธยมที่เป็นปมติดอยู่ในใจ ครีมไม่อยากปล่อย ให้โอกาสนี้หลุดมือจึงจัดการเปิดดีลลับสลับตัวกับเค้ก ปุ๊กลุกฝนทิพย์พี่สาวต่างขั้วหุ่นปัวปังมาเป็นสแตนอิน แต่เหตุการณ์กลับบานจนทั้งครีมและเค้กต้องตกกระไดพลอยโจร อีกทั้งพีท แบงค์อาทิตย์ หนุ่มคาสโนว่าพราวเสน่ห์ผู้บริหารแบรนด์ดังก็ดันมาตกหลุมรักแฝดผู้พี่เข้าอย่างจัง ดีลลับกลับตาลปัตรสุดสลับซับซ้อนนี้ จะนำพาเรื่องราวให้อลหม่านปั่นป่วนชวนระทึกมาสู่พวกเธอทั้งคู่ขนาดไหน เมื่อฝาแฝดที่ต่างกันสุดขั้วจำเป็นต้องสลับตัวเพื่อพิชิตภารกิจลับรักครั้งนี้แล้วดีลลับจะสลับมาเป็นดีลเลิฟถูกตัวถูกใจได้หรือไม่ มาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกัน ฝาแฝดที่ต่างกันแบบสุดขั้วเจอจุดเปลี่ยนที่ทำให้พวกเธอต้องสลับตัวเพื่องานสำคัญ รักสลับลาย เป็นเรื่องราวของครีม ปุ๊กลุกฝนทิพย์ ดีไซเนอร์เสื้อผ้าสาว plus size หนักเฉียด 100 ที่ฝันอยากเป็นดีไซเนอร์ระดับโลก จนวันหนึ่งความฝันของครีมก็ใกล้เป็นจริง เมื่อเธอได้ร่วมบิ๊กโปรเจกต์ที่จะเป็นใบเบิกทางให้ก้าวขึ้นสู่การเป็นดีไซเนอร์บนรันเวย์แฟชั่นวีคปัญหาก็คือเธอต้องร่วมงานกับตุล มิวสุภสิทธิ์ รักแรกสมัยมัธยมที่เป็นปมติดอยู่ในใจ ครีมไม่อยากปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือจึงจัดการเปิดดีลลับสลับตัวกับเค้กปุ๊กลุกฝนทิพย์พี่สาวต่างขั้วหุ่นปัวปังมาเป็น stand-in แต่เหตุการณ์กลับบานจนทั้งครีมและเค้กต้องตกกระไดพลอยโจร อีกทั้งพีทแบงค์อาทิตย์ หนุ่มคาสโนว่าพราวเสน่ห์ผู้บริหารแบรนด์ดัง ก็ดันมาตกหลุมรักแฝดผู้พี่เข้าอย่างจัง ดีลลับกลับตาลปัตรสุดสลับซับซ้อนนี้ จะนำพาเรื่องราวให้อลหม่านปั่นป่วนชวนระทึกมาสู่พวกเธอทั้งคู่ขนาดไหน เมื่อฝาแฝดที่ต่างกันสุดขั้วจำเป็นต้องสลับตัวเพื่อพิชิตภารกิจลับรักครั้งนี้แล้วดีลลับจะสลับมาเป็นดีล love ถูกตัวถูกใจได้หรือไม่ มาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกัน